คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนาน ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าชายเย็นชานะครับเพื่อนๆ เราก็อยู่ในช่วงเวลาดีๆ ช่วงเวลาโบนัสไทม์เหมือนเดิมนะครับ มันคือช่วงเวลาที่จะ ทำให้เพื่อนได้โชคลาภนะ เออ แต่ของแบบนี้มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ทำความเข้าใจก่อนนะธรรมดานะครับ มีขึ้นมีลงมีได้มีเสียว่ากันไปนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะสรุปและก็จะมีตัวแบบของกลุ่มโบนัสไทม์มีตัวอย่างมีอะไรหลายๆอย่าง อ่า เอาไว้ท้ายคลิปนะ อ่า เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับ มาสไตล์เดิมนะครับ ก็ Turbo Auto สิบก่อนซื้อนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่า เอ้ยทำไม ทุนผมเอามาเยอะจัง ผมไม่ได้เยอะ แต่ผมไม่ได้ถอนออก เออ ผมไปเล่นยี่สิบยี่สิบเอาไว้ รอบเดียวเท่านั้นนะ บอกเลยว่ารอบเดียวนะ อืม เท่าที่เห็นเนี่ย เนี่ยแหละเท่านี้แหละ bet สี่สิบบาทซื้อสองพันเนี่ย รอบเดียวได้สามหมื่นเนี่ย แต่วันนี้วันนี้วันนี้ วันนี้ไม่เอาตันละ เอาเลขเดิม เลขประจำตัว เพราะว่าไอ้สิบสี่สิบสี่ผมมันไม่ค่อยทำให้ผิดหวัง แล้วอีกอย่างมันเป็นข้อดีตรงที่ว่า เออ มันไม่ต้องลุ้นเยอะ อ่า เผื่อแบบเพื่อนๆบางท่าน ทุนน้อย ไม่อยากเสี่ยงเยอะ อะไรประมาณนี้ก็ สิบสี่ สิบสี่ เอาไปใช้ได้ครับผม มาเราไปดูกัน อ้าว โอ้โห สวัสดี <laughs> มันไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆ เอ เอ เอหนึ่ง โอ้โห สวย ไปคัน แจ่มปะล่ะ ช่วงเวลาโบนัสไทม์อะ ประทัดหนึ่งหน่อย ประทัดหนึ่งหน่อย อื้อหือ ว้า จะถึงหมื่นไหมวะ เหลือหกรอบ เอ้ย ลมอีกแล้ว โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉาบอะฉาบฉาบอยากได้เอ้ยวายวายวาย เออวายมานั่นแหละ อืมชื่นใจ โอเคเพื่อนๆหวังว่าคงอิ่มเนาะเบาๆนะครับ เก้าพัน กำไรนะ โอเคผมก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับปรับกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นทั้งหมดให้ผมหน่อยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ ก็คือตรงนี้ที่ผมบอกเนี่ย ข้อดีของ ยี่สิบ ยี่สิบ ทำไมถึงต้องแบบว่าควรเอาให้สุด อ่ะ ผมมีคลิปอยู่ในช่องเพื่อนๆลองไปติดตามชมดูได้แต่อันนี้คือสำหรับประมาณว่าเออเพื่อนๆไม่อยากเสี่ยงเยอะเออแบบไม่อยากวัดดวงเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบทุนน้อยเราแบบ เออไม่ค่อยอยากบู๊แบบยี่สิบ ยี่สิบแบบเพราะว่าอัตราเสี่ยงมันค่อนข้างสูงนะครับเออแต่ถ้าเพื่อนๆไปดูอ่ะการกดยี่สิบ ยี่สิบของผมอ่ะผมมีเทคนิคการกดอยู่ กดแบบ easy easy เลยอ่ะอืมแบบฉลุยฉลุยแบบไม่มีเฉียดดำอืม ก็โอเคตามนั้นนะครับมามาพูดถึงเรื่องกลุ่มโบนัสไทม์นะครับ คือกลุ่มโบนัสไทม์นะครับจะเป็นกลุ่มพูดคุยนะครับแลกเปลี่ยนเทคนิคกันนะแล้วก็จะมีประกาศช่วงเวลาโบนัสไทม์นะครับ สามครั้ง สามเวลาในหนึ่งวันนะครับพร้อมกับเกมแนะนำจากหลายๆค่ายหลายๆเกมนะครับเพื่อนๆอ่าแล้วก็คือประมาณว่า ใครไปเล่นเกมไหนแตกอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบมาพูดคุยกันใครไปโดนเกมไหนเราก็จะมาเตือนกันนะอะไรประมาณนี้นะครับก็หากสนใจนะครับ คอมเมนต์แรกใต้คลิปนะครับมีลิงก์อยู่แล้วแล้วก็อีกเรื่องนึงคือ Facebook ครับเพจ Facebook คือผมทำเพจเรียบร้อยแล้วก็ลิงก์ก็อยู่คอมเมนต์แรกใต้คลิปเหมือนกันอ่ะเวลาผมจะประกาศข่าวสารหรือกิจกรรมหรือมีการแจกของรางวัลอะไร ผมจะลงจากหน้าเพจนะครับอ่าติดตามไว้นะครับส่วนวันนี้พอแค่นี้ก่อน บวกแล้วบวกแล้วเพราะเดี๋ยวต้องไปธุระข้างนอกอีกอ่ะก็พอก่อนไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย